ถัดมาค่ะเราจะมามองในเรื่องของยากันบ้างนะคะ กับเสียงที่สองค่ะ เป็นเสียงของผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิบัตรยานะคะ และยังเป็นผู้ที่มีบทบาทหลักค่ะ ในการผลักดันนะคะให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงยาราคาแพงได้ค่ะ ซึ่งเราจะมาฟังเสียงของคุณเฉลิมศักดิ์กิติตระกูลค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอ่อถ้าตัวคุณเองนะครับหรือว่าคนในครอบครัวของคุณป่วยนะครับจำเป็นต้องได้รับการรักษา แต่พบว่าค่ายาเนี่ย สองจุดห้า ล้านบาท ระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศ ไม่คุ้มครองไม่รองรับ บริษัทประกันเอกชนไม่รับทำประกัน นะครับ ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะจัดการปัญหานี้ยังไง นะครับ ผมมีเรื่องของคุณสมหมายมาเล่าให้ฟัง นะครับ คุณสมหมายเนี่ยก็เหมือนกับคนในประเทศนี้อีกอย่างน้อย สามแสน คน ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซี นะครับจำเป็นต้องได้รับการรักษา เพราะว่าถ้ารักษาไม่ทันเนี่ยก็จะป่วยด้วยโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับ นะครับ คุณสมหมายเนี่ยก็เข้ารับการรักษาครับภายใต้ระบบบัตรทอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในตอนนั้นเนี่ยในระบบมียารักษาอยู่ นะครับ แต่ยานั้นเนี่ยคือมีผลข้างเคียงที่รุนแรงมากนะครับ ใช้ระยะเวลารักษาเนี่ยเป็นปีๆนะครับ แล้วก็ความสำเร็จในการรักษาเนี่ย น้อยมาก นะครับ แต่คุณสมหมายไม่มีทางเลือกอะครับ ก็ต้องใช้ยาตัวนี้นะครับ ก็เดินเข้าไปรับการรักษา รักษาอยู่สองปี กลับไปที่โรงพยาบาลเจาะเลือด ปรากฏว่า รักษาไม่หายนะครับ ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั้นเนี่ยก็มียาใหม่สำหรับการรักษาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีเกิดขึ้นนะครับ ชื่อว่ายาโซฟอสบูเวีย โซฟอสบูเวียเนี่ยไม่ใช่ชื่อการค้านะครับ โซฟอสบูเวียเนี่ยเป็นชื่อสามัญทางยา หรือเรียกง่ายๆก็คือชื่อสารเคมีหลักในตัวยานั้น นะครับ ยาโซฟอสบูเวียเนี่ยเป็นยาที่มีประสิทธิภาพ นะครับ เพราะว่าหนึ่งมันสามารถรักษาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีได้หายขาดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลข้างเคียงของยาน้อยมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใช้ระยะเวลารักษาเพียง สาม เดือนนะครับ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่ามันแพงมาก แพงขนาดไหน แพงขนาดที่ว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ สามหมื่น บาท เทียบเท่ากับการซื้อ iPhone หนึ่งเครื่อง ผู้ป่วยต้องกินยาตัวเนี้ยทุกวันวันละเม็ด เป็นระยะเวลา สาม เดือน เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านบาท นะครับ ที่มันแพงมันแพงขนาดนี้ได้เพราะอะไร เพราะว่ามีการจดสิทธิบัตรผูกขาดเอาไว้ มีเพียงบริษัทยาเจ้าเดียวที่ขายได้ทั่วโลกนะครับ เครือข่ายผู้ติดเชื้อเองเนี่ย เครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคม เราก็ทำงานกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ พยายามที่จะสื่อสารทางนโยบาย รณรงค์ผลักดันให้มียาโซฟอสโบเวียเนี่ยอยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพ เพื่อที่คนที่ป่วยจำเป็นต้องรักษาเนี่ยสามารถรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ลองคิดดูนะครับ ในประเทศเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีอยู่ที่ สามแสน คน ค่าใช้จ่ายต่อหัว สองจุดห้า ล้านบาท มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมียาตัวนี้อยู่ในระบบ นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมาก มันเป็นภาระงบประมาณก้อนใหญ่ ทางเครือข่ายผู้ติดเชื้อเอชไอวีเองเนี่ยก็พยายามทำงานกับภาคสายของอื่น พยายามที่จะผลักดัน นะครับ ผู้กำหนดนโยบายก็ต้องการข้อมูลในการตัดสินใจ เรื่องก็มาถึงทาง HITAP HITAP ถูกขอให้ทำการวิจัยประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ เพื่อที่ดูว่าเอ๊ะ มันคุ้มค่ากับภาษีของประชาชนไหม ถ้าเอายาตัวนี้เข้ามาอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ ถ้ามันจะใช้ได้ราคาที่มันสมเหตุสมผลมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ ในการทางการวิจัยเนี่ยก็มีการประชุมหารือกับผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วนอยู่เป็นระยะ รวมถึงบริษัทยาที่จดสิทธิบัตรยาตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คุยไปคุยมามีการต่อรองอยู่เป็นระดับหนึ่ง จนราคาเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆ จนจบลงที่เม็ดหนึ่ง หนึ่งพัน บาท ผลงานวิจัยฉบับนี้ก็ออกมาว่ามันคุ้มค่าที่จะมียาตัวนี้อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพ อย่างไรก็ดีผู้กำหนดนโยบายก็ยังไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่าก็ยังถือว่าเป็นภาระงบประมาณที่สูงอยู่ ระบบหลักประกันสุขภาพที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่ดูแลผู้ป่วยโรคนี้โรคเดียว มีโรคค่าใช้จ่ายแพงอื่นๆอีกมาก ก็เลย ยังไม่ตัดสินใจที่เอายาตัวนี้เข้าในบัญชียาหลัก แล้วก็อยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ จุดเปลี่ยนของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ ยาโซฟอสโบเวียเนี่ยถูกปฏิเสธ ไม่ให้สิทธิบัตรในอินเดียและ อียิปต์ด้วยเหตุผลว่ามันขาดคุณสมบัติในการที่จะการได้รับการคุ้มครองสิทธิบัตร หมายความว่าบริษัทยาในอินเดีย บริษัทยาในอียิปต์สามารถที่ผลิตยาโซฟอสโบเวียในราคาที่ถูกได้ นะครับ ประกอบกับรัฐบาลมาเลเซีย ขณะนั้นตัดสินใจใช้มาตรการ ซี แอล เพื่อที่จะระงับการคุ้มครองสิทธิบัตรยาโซฟอสโบเวียในมาเลเซียชั่วคราว และนำเข้ายา โซฟอสโบเวียที่เป็นยาชื่อสามัญเนี่ยมาจากอินเดียได้ นะครับ เมื่อบริษัทเจ้าของสิทธิบัตรเนี่ยเห็นแบบนั้นก็เกิดความกังวล กลัวว่ามันจะเกิด domino effect ว่ารัฐบาลประเทศต่างๆ จะเลียนแบบรัฐบาลมาเลเซีย จึงแก้เกมครับประกาศออกมาว่าอนุญาตให้มาเลเซีย ไทย แล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาจำนวนหนึ่ง สามารถนำเข้ายาโซฟอสบูเวียจากอินเดียมาใช้ได้ โดยไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิบัตร นะครับ อย่างไรก็ดีรัฐบาลมาเลเซียก็เดินหน้า ซี แอล ต่อไป รัฐบาลไทยเนี่ยที่เรื่องมันค้างอยู่มา ห้า ปีเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ ก็ตัดสินใจรวมยาโซฟอสเวียอยู่ใน บัญชียาหลักแห่งชาติ แล้วก็ชุดสิทธิประโยชน์ โดยที่ไทยนำเข้ายาโซฟอสเวียจากอินเดียเข้ามาในราคาเม็ดละไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุณสมหมายถึงได้รับการรักษาไวรัสตับอักเสบซีอีกครั้งหนึ่งในระบบบัตรทอง แต่คราวนี้ด้วยยาโซฟอสเวียที่เรานำเข้าจากอินเดีย นะครับ อันนี้เป็นอานิสงส์ครับ อานิสงส์ของมาตรการ ซี แอล ที่ประกาศใช้โดยรัฐบาลมาเลเซีย นะครับ เรื่องนี้มันมันมันบอกอะไรเรา นะครับ มันบอกอะไรเรา มันบอกถึงความเหลื่อมล้ำ บอกถึงการผูกขาด ที่นำไปสู่การเข้าไม่ถึงยานะครับ ซึ่งมาตรการ ซี แอล เนี่ยจะพูดไปไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นมาตรการที่หลายๆประเทศใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว รวมถึงรัฐบาลไทยในสมัยคุณหมอมงคล ณ สงขลาเป็นนาย เอ่อ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขณะนั้น เราประกาศใช้ ซี แอล ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี กับยารักษาโรคหลอดเลือดอุดตัน แล้วก็มะเร็งด้วย ทั้งหมด เจ็ด รายการนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่นานาประเทศ แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกก็ชื่นชมในการตัดสินใจครั้งนี้ แต่แน่นอนละครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกใจนักสำหรับบริษัทยาข้ามชาตินะครับ ซึ่งภาวะการแบบนี้มันสะท้อนให้ถึงอย่างที่พูด มันสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมในการเข้าไม่ถึงยานะครับ แล้วก็อุปสรรคสำคัญเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าสิทธิบัตรมันผูกขาดไว้ทำให้คนเข้าไม่ถึงยา นะครับ เวลาเราพูดถึงสิทธิบัตรเนี่ยผมก็อยากจะอธิบายง่ายๆแบบนี้ ขอเปรียบเทียบระบบสิทธิบัตรเป็นเหมือนตาชั่ง นะครับ มีแขนสองแขน แขนด้านหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องสิทธิของนักประดิษฐ์คิดค้น นะครับ ระบบสิทธิบัตรเนี่ยมันมีขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจ ให้คนคิดค้นสิ่งใหม่ๆ คิดค้นนวัตกรรมให้เกิดขึ้น โดยที่เขาจะได้สิทธิผูกขาดไป ยี่สิบ ปี ในระหว่าง ยี่สิบ ปีนั้นเขาสามารถจะขายสินค้าของเขาขายยาของเขาในราคาเท่าไหร่ก็ได้ คนอื่นไม่มีสิทธิ์เข้ามาขายแข่ง นะครับ เพื่อที่ให้เป็นรายได้ เป็นกำไรตอบแทนกลับไป แต่ในขณะเดียวกันแขนอีกด้านหนึ่งของเรื่องสิทธิบัตรเนี่ยมันพูดถึงสิทธิของประชาชนด้วย สิทธิในการที่จะมีชีวิตอยู่ สิทธิในการที่จะรับการรักษา สิทธิในการเข้าถึงยา โดยที่เมื่ออายุสิทธิบัตร ยี่สิบ ปีจบลง คนอื่นสามารถใช้ความรู้นั้น ไป ทำสินค้าออกมา ถ้าเราพูดเรื่องของยาก็เป็นยาชื่อสามัญ ยิ่งมียาชื่อสามัญมากเจ้ามากยี่ห้อ มันก็จะเกิดการแข่งขัน ราคายาก็จะลง ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเกิดปัญหาระหว่าง ยี่สิบ ปีนั้นล่ะ มันเกิดวิกฤต คนเข้าไม่ถึงยา เพราะมันผูกขาดด้วยสิทธิบัตรจะทำยังไง เขาก็เปิดช่องไว้ครับ ให้มีมาตรการยืดหยุ่นมาตรการยกเว้น อย่างเช่นมาตรการ ซี แอล ที่ผมพูดไปนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ตาชั่งที่ผมพูดถึงเนี้ย มันหนักไปข้างหนึ่ง มันเอียงไปข้างหนึ่ง มันเอียงไปข้างที่ใช้ประโยชน์เพื่อปกป้อง เอ่อ ตัวสิทธิบัตรของตัวเองนะครับ คนที่จดสิทธิบัตรก็ต้องการที่จะจดให้มันแบบครอบคลุมได้มากที่สุด ผูกขาดได้นานที่สุด หรือแม้กระทั่งเนี่ยป้องกันไม่ให้คนอื่นมาขายแข่ง หรือแม้กระทั่งไม่ยอมให้รัฐบาลเนี่ยสามารถนำมาตรการยืดหยุ่นมาใช้ได้ หรือว่าใช้ได้ยากที่สุด อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ต้องบอกว่ายาเนี่ยมันเป็น สิ่งจำเป็นนะครับ ยาเป็น ไม่เหมือนกับสินค้าอื่นๆนะครับ ยาเนี่ยไม่ควรถูกนำมาเป็นสินค้าโดยเอาชีวิตของผู้ป่วยมาเป็นเครื่องมือต่อรองทำกำไร สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของสิทธิบัตรเนี่ยต้องไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางการเข้าถึงยาของประชาชนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณเฉลิมศักดิ์มากนะคะ